สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ Kookie Warin นะ ใน อี พี ของอยากรีวิวบ้างนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ Kookie Warin ออกมานอกสถานที่แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เราจะอยู่กันที่ชลบุรีโดยที่มีกุ๊กกี้ด้วยตายละตาหลบ แล้วก็จะมีเพื่อนๆของกุ๊กกี้ด้วยอยู่แถวนี้นะจ๊ะกำลังวุ่นวายในการเลือกอาหารอยู่นะจ๊ะที่แรกที่ชลบุรีที่เราจะมาเริ่มกันก็คือร้านป้าอ่อนที่กุ๊กกี้อ่านบอกป้าอ้วนนั่นเองเนี่ยอย่า search ผิดนะคะ มันชื่อร้านป้าอ่อนนะคะเขาบอกว่าร้านเนี้ยราคาย่อมเยาแล้วก็เป็นอาหารทะเลที่อร่อยด้วย แล้วก็เป็นร้านอาหารทะเลที่สดใหม่ อาหารอร่อยราคาดีอ่ะเราไปดูกันเดี๋ยวเปิดให้ดูเมนูนะเมนูนะคะมีอะไรบ้าง ถามว่าราคามันสูงไหมแต่ด้วยด้วยความเป็นอาหารทะเลเนาะมันก็ไม่ได้แบบสูงลิ่วขนาดนั้นแต่เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้คุณคุณบอกว่าคุณจะกินอะไรกันบ้างคะ
อ่าข้าวอุ้ยโทษ
อ่ามีมีอะไรบ้าง
ข้าวขาว
อ่า
กั้งกระเทียมหอยเชลล์ผัดชา
อ่า
ไข่เจียวปู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเยอะอะคะ
<laughs> ยังยังไม่จบนะคะ
ทำไมเยอะอะคะ
นี่ยังไม่จบ
เนี่ยอาหารเช้าไม่ใช่เหรอคะ
อาหารเช้า
อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ
หิว หิว มื้อแรกต้องหนัก
เดี๋ยวมาดูกันนี่ นี่ร้านนะคะ
ๆใช้แรง
มื้อแรกต้องหนักๆเพื่อนกล่าว อ่ะทุกคนคะอาหารมาแล้วนะคะ หลังจากรออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีใช้เวลานานมากเพราะว่าคุณป้าทำอยู่เตาเดียวแฟบเห็นไหมคะข้างหลังโอเค ก็อาหารเต็มโต๊ะเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือมาดูอาหารมาดูอาหารอ่ะเบลอหรือไม่เบลอหรือไม่ไม่เบลอเนาะอันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์ผัดชา แล้วก็ไข่เจียวปู เดี๋ยวมาแหวกปูกันว่าปูก้อนใหญ่ไหมนะทุกคน แล้วก็กั้งกระเทียมนะจ๊ะแล้วก็จริงๆแล้วเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือต้มยำรวมให้สิเอาต้มยำมาพอดีเธออาเธอมาเปิดประเดิมเลย
อ๋อแล้วตัดต่อตัดต่อ
ทุกท่านทานได้เลยนะคะ enjoy นะคะทุกคนไปจ้า ขอกินก่อนจ้าสิแหกสิแหกแหกขอจะแตกแหกชิมิสิ
ก็เนี่ย
เฮ้ย มีปูอยู่นะ ปูเยอะอยู่นะนะ นี่มัน โอเค ปูเป็นปูปลาเป็นปลาหอยเป็นหอยอยู่นะจ๊ะ โบสดน้ำสิเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้สดน้ำไปแล้ว
ไปแล้ว น้ำลายแตกฟอง
น้ำลายแตกฟองไหมถือว่าโอเคไหม
โอเคจี๊ด
แซ่บถึงใจไหม
ถึงใจค่ะจี๊ดจี๊ด
คุ้มค่าราคาคุ้มค่าที่รอหรือเปล่า รอมายี่สิบนาทีนะ
ใช่ ผ่าน
อ่ะยังยังไม่เริ่มกินนะเดี๋ยวกินกันเสร็จแล้วเดี๋ยวมาว่ากันต่อ
เหมือนจะเกินนะ
มันเป็นกั้งฝั่งชลบุรีไง อ่ะ กินกันมาสักพักแล้วเป็นไงคะ ขอ feedback นิดนึง
อร่อยค่ะเหมือนกินข้าวอยู่ที่บ้านอยู่อร่อย
เหมือนกินข้าวที่บ้านเนาะเออ
อืม
เอาจริงๆว่าก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าอร่อยนะคะ แล้วก็รสชาติแบบจัดจ้านถึงใจต้มยำอร่อยยอมรับ
มันอยู่บ้าน
แล้วก็กั้งก็อร่อยนะคะ แล้วก็ เอ่อแต่ละว่าไข่เจียวจืดไปนิดนึง แต่ว่าเขามีนี่ มีพริกน้ำปลาให้ดูพริกน้ำปลาก่อนกินกับพริกน้ำปลาที่นี่คือเข้ากันอร่อยมากนะคะ แล้วก็ส่วนหอยเชลล์ถือว่าคือเราอ่ะไม่ได้กินแบบต้องการรสจัดจ้านมากถือว่าเราพอดีละ แต่ว่าอ่านิดนึงตรงที่แบบรอนานนิดนึง ใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ portion มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย แต่ถือว่าถามว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมของสดของดีถือว่าโอเค happy ร้านนี้ ถ้ารอไหวก็รอนะจ๊ะอ่ะขออนุญาตไปกินต่อนะจ๊ะ เอ่ออันนี้คือตัวอย่างของอาหารคลีนนะคะ ก็คือเกลี้ยงจานนะคะแม้แต่กระเทียมก็คือจะไม่เหลือนะคะ ไปได้เลยว่าร้านนี้อร่อยจริงๆนะร้านป้าอ้อนนะคะที่ชลบุรีนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายทางเดินเข้าให้ดูหายากนิดนึง ร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้านะคะที่จอดรถตรงเนี้ยมันจะเข้ายากหน่อยอาจจะต้องจอดรถข้างนอกแล้วเดินเข้ามาแทนนะจ๊ะ อ่ะ จบไปหนึ่งร้านปิ๊ง มาให้ดูราคากันนิดนึงนะจ๊ะก็ตามนี้เลยราคาอาจจะ กั้งอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เขาแกะให้นะจริงๆแล้วถามว่าสูงไหมก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นไม่ได้น่ากลัวนะคะราคารับได้ แนะนำเลยว่าต้มยำต้องสั่งอร่อยมาก ป้าอ่อนพร้อมกับคนนั่งรอนะจ๊ะ เยอะจริงอะไรจริงอ่ะเดี๋ยว เดินให้ดูเราเราต้องไปจอดรถข้างนอกอ่ะเพราะว่าตรงนี้คือเข้ามาลำบากลำบากนะจ๊ะก่อนหน้าถึงศาลเจ้าเนี่ยค่ะ เนี่ยมันต้องเข้ามาในซอยเล็กๆนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแชร์โลไว้ให้นะคะจะแชร์พิกัดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ อ่าตอนนี้นะคะคือเพื่อนสาวของเราเนี่ยแนะนำว่าร้านนี้อร่อยมากเป็น Coffee Cake นะสาขาชลบุรีจริงๆแล้วนางบอกว่ามันมีสาขาพัทยาด้วยแต่ว่าเราก็มา search หาแล้วเราก็มาเจอสาขาชลบุรีด้วยนะจ๊ะ เราบอกนี่ Coffee Cake ชลบุรีนะจ๊ะ ร้านเขาใหญ่โตโออานะแต่ถามว่าอร่อยไหมบอกเลยว่าอร่อยเพราะนางการันตีมาเพื่อนการันตีมาแล้วแม่ก็เชื่อเพื่อน
ชัวร์แวะมาซื้อได้
ราคาเท่าไหร่อะแก
เธอเอานู่นนู่นนู่นราคาอยู่
เอ๊ะน่ากินอยู่นะ ใครชอบ Coffee Cake ก็คือแวะมาตำได้เลยนะจ๊ะสะอาดอร่อยใหม่สดโอเค นี่ราคา อุ้ยเออเลิศอยู่นะโอเค ร้อนไหมคะเพื่อน
อุ้ยร้อนมากค่ะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังมาที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะ เพื่อจะมาดูปลา เพราะว่าเพื่อนอยากเห็นปลาเห็ดโคนมาก ก็เลยจะพาเพื่อนมาดูปลาเห็ดโคนแต่ว่าตอนนี้คือร้อนมาก เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันปะเพื่อนก็กำลังไปซื้อตั๋วอยู่นะคะนี่คือราคานะจ๊ะ เพื่อนบอกว่ายี่สิบบาทเพื่อนเต้ามากมาเมื่อสิบปีที่แล้วคือยี่สิบบาทอะไรยี่สิบบาทตอบ อ่านี่แปดสิบบาทนะคะพร้อมหรือยังคะทุกคน
พร้อมค่ะ
อ่าโอเคไปดูปลาเห็ดโคนกัน ที่สุดแล้วก็ได้เจอปลาเห็ดโคนตามที่โบอยากเจอแล้วนะคะ โบเคยเห็นปลาเห็ดโคนยังคะ
เคยตอนที่มันทอดแล้วค่ะแต่อันนี้ไม่เคยเห็น
ดีใจยัง อ๋อ อ๋อโอเค ยังไม่เคยเห็นตอนเป็นๆเนาะ
น่ากินนะคะ
ตัวไหนดีอ๋อไม่ใช่ ไม่ดราม่าเนาะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หนึ่ง
อันนี้อนุรักษ์พันธุ์ปลา น่ารัก น่ารัก ว้าวกระเบนสวยว่ะ
อุ้ยใหญ่เบ้อเร่อเลย
นี่มัน Pirate of the Caribbean หรือเปล่า เธอทำไมเธอตัวใหญ่จัง
ปลาเก๋าดิ
เก๋าปะเนี่ย เก๋าปะเนี่ย
เก๋าเก๋าอยู่นะอยู่มานานขนาดนี้
เก๋าหรือไม่เก๋าเนี่ย ตัวใหญ่ปลาเก๋า
ปลาดุกเนี่ยมันปลาอะไร
ไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกันนะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือสามารถแบบนั่งดูโชว์ได้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เขางดนะคะ เพราะว่าในเรื่องของโควิด สถานการณ์โควิดเขาก็งดโชว์ดำน้ำให้อาหารปลานะจ๊ะ ตัวใหญ่มากแม่ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้าน
ต้มส้มอ่ะถ้ากูจำไม่ผิด
ครัวปลาทูทิดอ้วนนะ นี่
ไม่
อีกแล้วเป็นมื้อที่สองของวัน
ต้มปลาทูหรือเปล่า
ถือว่าเป็นข้าวกลางวันละกันนะจ๊ะ ทางที่ถัดจากมื้อเช้ามาก็คือไม่ถึงสองชั่วโมงแหละ ก็คือจะกินต่อ อ่ะเรามาดูกันว่ามีอะไรทานบ้างนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเมนูนะคะ
แล้วก็
เมนูก็จะหลากหลายไม่ได้มีแค่ปลาทูนะ ถึงแม้ว่าร้านเขาจะชื่อปลาทูนะจ๊ะ อันนี้หลักๆแล้วก็คือปลาทู แต่จริงๆแล้วนะก็จะมีปลา มีกุ้งไปตามเรื่องนะ ราคาก็ตามนี้เลยนะคะ ขออนุญาตสั่งของก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาบอกกันมารีวิวให้ดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง อุ๊ยโบมีปลาโคนอีกแล้วว่า
อืม
โอเคเฮ้ยอาหารมาแล
โอ้ย
้ ว อันนี้ปลาทูต้มมะนาวถูกไหมคะ
ถ่ายยังไงก็สวยเนี่ย ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ยำไข่ปู
ยำไข่ปู
อันนี้คือเลิศมากเลยอ่ะ อันนี้น่ากินมาก
อืมปลาทูทอดราดพริก
นำ อะไรนะปลาทูทอดราดพริก
ปลาทูทอดราดพริก ส ดเออพริกสดด้วย
number one แล้วก็ อันนี้คือทอดมันกุ้งที่เขาบอกว่ากุ้งล้วน แต่ว่าเรามากันห้าคนให้มาสี่ชิ้นใจร้าย
ปลาทูได้มากี่ตัว
แต่อันนี้คือเลิศมาก
สี่
เปิดเปิดปลาทูสิ ไม่เป็นไรไงปลาทูเราแบ่งกันได้เรายังพอแบ่งกันได้ เอ้ยปลาทูเอ้ยปลาทูอันนี้เออสี่ตัวว่ะที่หรือที่นี่ชอบเลขสี่
ฉันสั่งชุดสี่อ่ะ
อ่า ขออนุญาตทานอาหารกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาบอกกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง น่าจะจัดจ้านได้ใจอยู่ เอายังโอเคมา นี่นี่มานี่มานี่ จะกินเลย จะขออนุญาตกินให้ดูขออนุญาตตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็แกะให้ดู อันนี้คือหน้าแบบหน้าดีมาก ขอตักกินเถอะ กินเลยนะ มา โอ้ยดี ขอน้ำด้วย อื้อหือ อื้อหือนี่คือเลิศ
ตักใส่ถ้วยเอง
นี่คือเลิศ มาต้องสั่ง มาต้องสั่ง
น้ำมันน้อยอ่ะ
น้อย
ขอน้ำเขาเพิ่มได้ปะ
ฮะอยากจะชิมน้ำอันนี้นิดนึง
น่าจะได้นะ
ขอขอแป๊บเดียวเนื้อแทรกเพื่อนนิดหน่อย อืมมาต้องสั่ง อ่ะ นี่นะคะ ใส่ช้อนนะคะ มะนาว มะนาว อันนี้อร่อย สองอย่างนี้ต้องสั่ง ขอชิมไข่ปูที ชิมไข่ปูที
เออ มีเบอร์นิดหน่อย
วายไข่เบอร์ ไข่ปูที นะไข่ปูมา
ตักให้รวมอ่ะ ขอน้ำ
อ่ะอันนี้ก็มะนาว
เอาปะ
แอบเปรี้ยวนิดนึงขอคนก่อน
เอาปะ
อืม ดี สามอย่างนี้มาต้องสั่ง ส่วน เอ่อ ข้าวมันกุ้งก็น่าจะลักษณะลักษณะคล้ายๆทั่วไป แต่เขาบอกว่ากุ้งแท้นะจ๊ะ ถือว่าดีสามอย่างนี้นะ ห้ามลืม โอเค ไปละกินข้าว ไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ กับอาหารคลีนมื้อที่สองนะคะ เดี๋ยวให้ดูอาหารคลีนมื้อที่สองนะจ๊ะ พร้อมนะจ๊ะ อาหารคลีนคลีน คลีนไหมฮะ คลีนคลีนนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารคลีนมื้อที่สามมันจะเกิดขึ้นภายในเวลากี่โมงนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันจ้า ราคานะคะ หกเจ็ดศูนย์ ราคาตามนี้นะจ๊ะ ราคาถือว่าดีอยู่นะ อ่า แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเป็นที่ Wheeler Bed and Bike นะคะ อันนี้ก็คือไม่ไกลมาก อยู่ห่างจากหาดบางแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิดเดียวเอง แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดกลางคืน ประมาณ ห้า นาทีก็ถึงแล้ว ห้องที่กุ๊กกี้เลือกกันนะคะ ก็จะเป็นห้อง Family เนาะ เพราะว่าเราอยู่กันได้หลายคนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปให้ดูดีกว่า อ่ะมาเปิดให้ดูเลย อยู่ใกล้ลิฟต์เลย นี่นะคะ อันนี้เราเสริมเตียงนะ เพราะเรามากันห้าคน ตรงนี้เราก็จะมีห้องโถงตรงกลางนะจ๊ะ เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่คะ
มีโค้กค่ะ
มีโค้กค่ะ เขาบอกว่าทุกอย่างดื่มฟรีหมดนะ ในนี้ที่มีในนี้นะ สามารถดื่มได้เลยทานได้เลยนะคะ แล้วก็มีนี่ อันนี้อย่างที่บอกไปก็คือโถงตรงกลาง ทีวงทีวี แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ มีไมโครเวฟให้ด้วย มีจาน จานชานช้อนพร้อมนะจ๊ะ
เปิดม่านไหมเปิดม่าน
เปิดมาไหนดูซิ คุณแจงเปิดซิ
นี่ค่ะ
มันมีอะไรอะคะข้างนอกอะค่ะ
ข้างนอกเป็นวิวแต่ร้อนนิดนึงตอนนี้เป็นระเบียงอาจจะร้อนหน่อย
เป็นระเบียงเหรอ อ๋ออุ้ยเออ เออดีดี เดี๋ยวดูว่าพระอาทิตย์ตกไหมอะไรไหม แต่ตอนนี้ก็คือขออนุญาตปิดม่านจ้า
ปิด
ไม่ไหวจ้า แล้วก็ห้องนี้นะคะก็คือเป็นห้องน้ำนะคะ
เปิด
ห้องน้ำหนึ่ง อ่ะ ไปห้องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสองห้องนอนนะคะ
แสง
ขออนุญาตนะคะ คุณกิฟต์ เข้ามา อ่ะ นี่ก็คือห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ก็ของครบครันเนาะ แอร์เออ อยากจะบอกว่าอยากให้เห็นห้องน้ำมาก เพราะว่าห้องน้ำใหญ่เวอร์ ห้องน้ำกว้างมากแม่ นี่ ห้องน้ำกว้างเวอร์นะคะ สามารถนอนได้นะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่ง ไปเดินออกมาที่วงทีวีใหญ่โต อีกห้องหนึ่งนะคะ นอกๆขออนุญาตนะคะ คุณแจง
ค่ะเชิญค่ะ
เป็นห้องเตียงแยก อันนี้นะจ๊ะก็ครบครันเหมือนกัน แล้วก็แอร์อยู่ด้านบนนะคะ ห้องสบายๆเลยนะ แล้วก็เราเข้ามาในโครงการที่เป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ราคายิ่งดีใหญ่เลย อ่า อันนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ อันนี้อีกห้องน้ำหนึ่งนะคะ แน่ ห้องน้ำ happy มาก สะอาดสะอ้านพอสำหรับคนห้าคนอยู่นะ เธอดูสิ อ่า เริ่มจับกลุ่มมอย จับกลุ่มมอยนะคะ แน่ อ่ะ โอเค อ่า เปิดระเบียงออกมานะจ๊ะ มีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็ เฮ้ย เห็นพระอาทิตย์ตกหรือไม่ สวยงามตามท้องเรื่องนะห้องเนี้ย อันนี้ก็วิวทั่วไป เฮ้ย ใช้ได้เลย
เฮ้ยแล้วแบบแล้วก็
ปั่นจักรยานปะล่ะ เราปั่นจักรยานปะล่ะ แล้วก็มีตอนนี้เขาก็กำลังมีแบบ ทำอะไรเพิ่มก็ไม่ทราบนะคะ แล้วก็ปล่อยเข้าไปนะคะ เรามาดูวิวของเราดีกว่า เอ้ย ถึงแม้ว่าที่นี่นะคะจะไม่มีวิวของทะเล แต่ถามว่าภูเขาแล้วก็ความห่างไกลไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะ ดูสิ ได้วิวพระอาทิตย์ตกมาอีกหนึ่งนะ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ กับราคาแล้วก็ความสะอาดของห้องพักนะคะ ที่จอดรถอยู่ข้างล่างนี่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  สะดวกสบายไม่ไกลด้วย นะคะ อันนี้ก็คือภายนอกของโรงแรมนะคะ ใหญ่โตมโหฬารอยู่นะ อ่ะ ตรงนู้นจะเป็นร้านอาหาร นี่คือร้านอาหาร แล้วล็อบบี้ก็จะอยู่ถัดไปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านกาแฟนะคะ เออ ใหญ่โตอยู่ แล้วก็ไม่ไกลด้วยอย่างที่บอก อ่ะ โทษค่ะ นี่ แล้วก็มีที่จอดรถด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีเลย จุดชมวิวของเขาสามมุกนะคะ โอ้ย โชคดีมาก สวยมากแม่ แหม